ไหนอะคุณหมูไปไหนละ
โอเคสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเด็กเกมสเปซไฟสเปซนะครับผม นี่แล้วเข้าเล่นโบเดิมครับ
คุณหมูครับ คุณหมู
เขาเล่นโบเดิมครับผมเขาเล่นโบเดิมครับโอ้ดีสถานีอวกาศ ยัง
คุณหมูครับ
ยังไม่ได้ล่างแผ่นนะ โอ้ผมยังไม่ได้ล่างแผ่นนะ
วันลึกหาไม่เจอครับ
โอเคลืมลืมลืมงั้น นี่ เละอะไรอะเละอะไรอะ
วันนี้เรียนวิชาอะไรบ้างครับคุณหมู
อะ
วันนี้เรียนเรื่องอะไร
พ่ออย่าเพิ่งถามใช่ไหมหนูอัดคลิปอยู่
เอออ่ะ
ไม่งั้นหนูต้องตัดออกหนูต้องมาเสียเวลาตัดต่ออีกอะ เฮ้ยพ่อเนี่ยทำไมต้องมาถามด้วย พ่อคงรู้แหละวันนี้หนูเรียนอะไรอะ
ไม่รู้
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเลยเหรอเนี่ยโอ้โหแล้วมันหนูไม่เรียนภาษาลาวมั้ง
ไม่อยากเรียน
ภาษาเขมร
ไม่อยากเรียน
เพราะว่าดีออกภาษาเขมร
ไม่เอาอะหนูไม่อยากเป็นหมอ
ภาษาเขมรเลยนะ
เออ
ทำไมอยากเป็นหมอหมอแล้วว่าผู้หญิงเนี่ย
ไม่ใช่
ทำไมภาษาเขมรต้องเป็นหมอ
พ่อมั่ว
หมออะไรภาษาเขมรหมออะไร
ไม่รู้ กูไม่ยอมสอนกูไม่สอน
มันต้องกินแล้วมั้งวันเนี้ยอะไรอ่ะ
กินอะไร
ต้องแม่เรามั้ง
ไม่อยากแหละ ว่ามันตรงนี้บอยเลยกระตุกมาก แม่ขู่หนูว่าหนูจะตีให้ตายหนูก็จะฆ่าแม่ให้ตายเหมือนกันแหละ แม่ขู่หนูว่าจะตีหนูให้ตายหนูจะฆ่าแม่ให้ตายเหมือนกัน แม่บอกว่าจะตีหนูให้ตายหนูจะฆ่าแม่ตัดคืนด้วยแหละ ตีฆ่า
แล้วหนูดื้อแม่ก็ตีตายอ่ะ แล้วพ่อใจดีกว่าแม่ไหมล่ะ
ตี ไม่ดีกว่าแม่หนูอยากจะทิ้งแม่
ฮะ
ถ้าแม่เป็นอย่างนี้อีกถ้าหนูทนไม่ไหวเมื่อไหร่ทิ้งแม่ทันที
เหรอไปทิ้งแม่เขาทำไมอะ
ก็ทำไม่ดีก็ทำ ก็ดูทุกวันนะบางที แหลกตีร้าย
พ่อง่วงนอนนอนสะดวกค่ำเดียวพ่อ
อยากกินข้าวหนูอยากกินข้าว
แม่บอกตีไม่ระเบิด
ฮะ
เกลงเนี่ยค่ะอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะตรงนั้นเอ่อเป็นบริเวณมีชุมชนอยู่แล้วก็คือท่อเนี้ยคือทางเอ่อเขาส่งเข้าไปที่นิคมอุตสาหกรรมเอเชียสุวรรณภูมินะคะซึ่งก็
ไม่ใช่ตรงนี้ดีกว่า
ตอนที่เกิดระเบิดเนี่ยตอนช่วงเวลาประมาณสัก สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีอะค่ะตอนแรกเรารับแจ้งจากคุณผู้ฟังก็บอกว่าอุ้ยน่าจะเป็นปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันตอนแรกนะคะแต่ตอนหลังก็มาเพิ่มเติมว่าน่าจะเป็นร้านขายก๊าซ หุงต้มนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายก็คือไม่ใช่นะคะเป็นท่อส่งก๊าซธรรมชาติเนี่ยค่ะมันรั่วแล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้แล้วก็มีแรงระเบิดดังนะคะก็ส่งผลทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้นะคะแล้วก็มีแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันทำให้ ต้องบอกว่าพลึบเดียวแบบลาบลาบเลยนะคะรัศมีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเมตรเป็นวงกว้างเลยแล้วก็ต้องกันพื้นที่ห้าร้อยเมตรนะคะกันพื้นที่อันตรายที่ไม่ให้คนเข้าไปนะคะ
ดีนะที่ไม่ใช่ร้อยกิโลอะ
ก็ส่งผลทำให้ไฟไหม้บ้านเรือน
การ เอ็นจีวี
ถ้าร้อยกิโลอะ
ประชาชนที่
ปตทบอกเอ็น
อยู่ตามแนวเนี่ยค่ะ
จี วี ไม่ระเบิด
ไหม้เสียหายไป
เดี๋ยวนะ
เป็น
เมื่อเมื่อเมื่อสิบปีเมื่อสักเจ็ดแปดปีที่แล้วปตทบอก
สิบกว่าหลังนะคะ
เอ็น จีวีไม่ระเบิด
เอ่ออ๋อสามสิบหลังคาเรือนแล้วก็ยังส่งผลทำให้คือบริเวณนั้นเนี่ยจะมีโรงเรียนนะคะมีโรงเรียนแล้วก็มีอบตอาคารอเนกประสงค์เนี่ยได้รับความเสียหายนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเอ่อสภ.นะคะเป็นสถานีตำรวจภูธรเกลงอันนี้ก็ได้รับความเสียหายจากแรงสั่นสะเทือนแล้วก็รถที่จอดอยู่เสียหายเยอะ
วับ ไปลี
เพื่ออะไร
มากนะคะทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็
ไม่วับของอาหารทะเลมั้งถ้าเกิดวับลงเลแล้วก็ต้องเป็นอาหารทะเลแล้วมั้ง
ปรากฏว่ามี
กุ้งหอยปูปลาปูม้ากาไก่หรือเปล่า
เด็กนักเรียน ที่เรียนอยู่เนี่ยคือไม่ได้เกิดไฟไหม้นะคะ
ม้ากับไก่ไม่เกี่ยว
ทำไมไม่เกี่ยวอ่ะ
แต่ว่าแรงสั่น
อ้าว
ไก่ก็อยู่ในทะเลได้ป่ะล่ะ
สะเทือนใหญ่มากแล้วก็เด็ก
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แน่นหน้าอกแล้วก็หัวที่นะคะ
ก็มันไม่อยาก
หืม
ก็มันไม่อยาก
เด็กนักเรียนโรงเรียนสักประมาณสองร้อยคนทางผู้ปกครองเอ่อทางคุณครูก็ช่วยขนอพยพเด็กๆออกไปทางหลังโรงเรียนแล้วก็ไปอยู่ที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองรวมทั้งทางครูเองก็ทยอยส่ง เด็กๆกลับบ้านนะคะก็มีบางส่วนที่บาดเจ็บก็นำส่งโรงพยาบาลมีคนเสียชีวิตล่าสุดตอนนี้ที่รับแจ้งคือสามคนนะคะ ส่วน คนบาดเจ็บเนี่ยนะคะมีทั้งเจ็บปานกลางไปถึงเจ็บเล็กน้อยนะคะก็ห้าสิบสองคนกระจายนำส่งไปยังโรงพยาบาลต่างๆในละแวกใกล้เคียงเนี่ยหลายโรงพยาบาลเลยนะคะตอนนี้ทางปตท.เองนะคะก็ร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้ตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะที่บริเวณวัดเกลง ราชบำรุงนะคะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้มอบหมายให้นายชวลิตทรงกิตินะคะนายอำเภอบางบ่อเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่หว่า
เป็นผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานดังกล่าว
พอกินอีกแล้วนะบัวลอยอ่ะ
แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากอบตเกลงนะคะกองบังคับการ
อืมแล้วทำไมให้พ่อกินบัวลอยบัวลอย หนูจะกินอะไรอ่ะ แล้วหนูจะ
กิน
ตำรวจภูธร
กินร้านเดิม
ใช่
จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัด
ไปลง ลงมาแล้วจะกินก็ลง
กิน
แล้วไม่กินก็ไม่ต้องลงหรือลงรอพ่อร้านนี้พ่อไปซื้อบัวลอยก่อน หรือรอพ่อได้ปะ
รอได้ไม่ได้ไม่ได้ มันลงไปด้วยอะไรเดี๋ยวปั้นสถานีอวกาศดูจะบลูบลูนะ นะ เอิ่มคัด คัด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  สวัสดีร้อย ร้อยเฮด เฮดไอ
เอ้ยยังมากดอีกอันนี้
คัดตึง คัดคัด
บัวลอยใส่ไข่
เพราะจะกินอะไรดีอะ
จะไปรู้เหรออ๋อจะไปรู้หนูจะกินอะไร
กินนู่นนะ
อ่ะ
กินเดิม
ไม่ได้กินข้าวเหรอ ฮะ แล้วไม่กินข้าวเหรอ
กินเดี๋ยว
ฮะ
สามพันสี่ร้อยเก้าสิบตัน จะได้กลับเข้าไปเจอ อ๋อเนี่ย เห็ดน้อยเห็ดน้อย น้อยเห็ด
อะไร
เอาชีสบอลครับ เอาชีสบอลครับ
ฮะ
ชีสบอลเนี่ย
อะไรล่ะ
อ๋อนี่ไง
มันคืออะไรเดี๋ยวบอกพี่เดี๋ยวบอกพ่อแล้วพ่อจะได้
หนูรู้ว่าชีสบอล ประมาณ
อืมเอายี่สิบก็พอ นะ เอาสามลูกอ่ะ อ๋อ มันคือลูกอะไร
ชีสบอลก็ทำมาจากขิงอ่ะ
เดี๋ยว
เพราะเขาบอกขั้นต่ำสองชิ้นนะ เอ้ยวิเศษหาย ในที่เสียวๆฮะ
เอาไปให้หนูกันนะ ลูกยี่สิบอ่ะ เหลือตังค์ไหมวันนี้
เออนี่เอาเข้ามาเป็นเหรียญ
ฮะ
เอาเป็นเหรียญ
เออ เดี๋ยวไปเก็บใส่กระปุกไว้ เหรียญเหลือแต่เหรียญที่พ่อให้เนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่ นี่ด้วย